ใดกับผมนี่ ตัดถิ่มเท่านั้นแหล้ว จำเป็นอีหลี นาทีนี้ ข้อยบ่มีทางเลือก อย่าโกรธ อย่าแค้น อย่าอาฆาตกันเด้อ อโหสิกรรมให้ข้อยนำ ข้อยบ่มีทางเลือกอีหลี หยุด หยุดก่อน สิตัดผมหรือสิฆ่ากู กะตัดผมนั่นล่ะ ห่วย เว้าว่าแม่นสั่งลากูเว้ย มันก็มีแหน่นั่นล่ะ ถ้าพลาดมาจั่งสิบ่ได้อาฆาตมาดร้ายกัน เอานอนนอนนอน สิลงมือแล้ว เอ๊ะ อาชับ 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 อาเชบ เบาแว่งเลยหัว ยิ่งค่ำยิ่งมืด ยิ่งมืดยิ่งทำให้คิดลึก บ่ได้ คิดแบบนั้นบ่ได้ เฮามีเมียแล้ว อยู่สองต่อสองกับผู้สาว แล้วบ่เฮ็ดหยัง บักหัวแดงฮู้ มันหัวเราะเยาะตายเลย เอาจั่งใดดีวะ โอ้ย บักน้อยๆ นี่คือเป็นตาแซ่บแท้ อยากลองซิมจักบาทเด้ นำโลดบ่วะ บ่ได้ บ่ได้ เฮาต้องเป็นกุลสตรี